วัสดีชาวสวนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Stardew Valley กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จาก part ที่แล้วเนี่ย เราได้ทำ quest ของคุณลุงวิลลี่ แล้วก็คุณลุงวิสาดนะคะพ่อมดนั่นเอง ซึ่งเราก็ได้ค้นพบเกาะใหม่ แล้วก็ได้ทำ quest ก็คือคืนหมึกวิเศษ จากภรรยาเก่าของเขามา จริงๆ part นี้เนี่ยเราควรที่จะไปหาวอลนัทที่เกาะใหม่ใช่ไหมแต่ไม่ใช่พอดีว่าเราเพิ่งค้นพบ item ชนิดหนึ่งในเหมืองแห่งนี้ก็คือ item นี้ ซึ่ง item นี้เนี่ยเราสามารถนำไปบริจาคนะคะ เพราะว่าถ้าเราบริจาคแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถอ่านภาษาของ เขาเรียกว่าอะไร dwarf คนแคระได้นะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยจะสามารถที่จะพูดคุยภาษาของคนแคระได้เนี่ย เราก็ต้องหาคัมภีร์ครบทั้ง 4 อย่างเลยก็คือนี่คัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์แรกนะคะ ซึ่งคัมภีร์แรกเนี่ยสามารถหาได้ในเหมืองนะ ก็คือหาได้จาก ชั้นใดก็ได้เลยจะเป็น item ที่ drop ง่ายที่สุดนะ หรือไม่ก็จะหาจากการขุดดินของเหมืองแต่ละชั้นนะคะ หรือไม่ก็ drop จากพวกค้างคาวแมลงแมลงวันที่มันเป็นสีเขียวๆนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น drop มาเนาะ ปุ๊บพอเราได้ item แรกแล้วใช่ไหม item ที่2 item ที่2เนี่ยจะเป็นนี่ลักษณะเป็นเขียวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะได้จากการขุดดินเหมือนกัน แต่ว่าไอ้คัมภีร์เขียวเนี่ยส่วนใหญ่จะ drop เหมืองชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 40 จะมีโอกาส drop ก็ค่อนข้างที่จะน้อยแหละ แต่ว่าก็มีโอกาส drop เหมือนกัน แล้วก็ไปที่ชั้นที่ 40 ถึง 65 ก็จะมีโอกาส drop ขึ้นมาเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ชั้น 40 ถึงชั้น 79 ก็จะมีโอกาส drop เหมือนกัน โอเค ส่วนใหญ่ก็จะ drop จากพวกค้างคาว พวกผีอะไรพวกนี้อะค่ะ แล้วก็มาคัมภีร์อันที่ 3 ซึ่งมันจะเป็นลักษณะที่โบผูกเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้โอกาส drop ก็จะ drop จากพวกค้างคาวลาวานะคะ drop จากชั้นที่ 80 81 ขึ้นไป ซึ่งจะ drop จาก slime นะคะไอชั้นที่มันเป็นลาวาลาวาสีแดงๆหน่อยใช่ แล้วก็ไอคัมภีร์สีเหลืองเนี่ย ก็คือ drop จาก monster ทุก monster เลย โอเค พอเรารวบรวมครบทั้ง 4 ชิ้นนะคะนี่4ชิ้นนี้แล้ว 1 2 3 4 นะ แล้วก็ทำการไปบริจาคที่พิพิธภัณฑ์ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่านี่ก่อนที่เราจะ นำไปบริจาคเนี่ย เราจะไม่สามารถพูดคุยกับเขาได้นะ เนี่ยภาษาของเขาภาษาของคนแคระเนี่ยเราอ่านไม่ออกนะ เราสื่อสารกับเขาไม่ได้เลยมรึมบันสเบรอูจูอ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 ูจูจู เดี๋ยวนะ ภาษาอะไรเนี่ย ฉันไม่ใช่ภาษาฉันเหรอ โอเค เรารวบรวมครบนี่ เราเดินทางไป เมืองเลย ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็นี่มันจะมีจุดจุดหนึ่งใช่ไหมที่มันเป็นภาษาคนแคระเหมือนกัน เราอ่านไม่ออกนะ เราต้องรวบรวมคัมภีร์ครบ4คัมภีร์ เนี่ยตรงนี้ น่ะภาษามรองตองบริงปุ้งบรึงปรุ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 ง เมียงประเดี๋ยว ใช่เหรอ <laughs> ไม่น่าจะใช่ โอเค เราจะอ่านไม่ได้นะ นี่เราขอไปบริจาคก่อน จึ๊บสวัสดีจ้า แล้วขอเอาของไปบริจาคนะจ๊ะ ชึบนี่ มันก็จะไม่เรียงกันนะทุกคน มาดูซิว่าเราจะได้อะไร โอ้ย เราได้เครื่องมือแปลภาษาของ ภาษาคนแคระนะ อู้ หูมันซึมซับไปในตัวเราเลยเหรอ เราสามารถพูดได้เลยสินะ มาดูซิ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบดูว่าเราเนี่ยจะสามารถ สื่อสารกับคนแคระได้หรือเปล่านะ ไปดูซิ ไปเมือง มาแล้วจ้า ไปเรียนมาจ้า ซึมซับไปในหัวเอง <laughs> เฮ้ย โอ้โห ได้อย่างนี้เลยเหรอ เขาก็จะไม่พูดอะไรมากนะคะ เขาก็ขายเนี่ย ขายพวก น้ำยา ขายระเบิด แล้วก็ขายนี่ หุ่นไลกา แค่นี้ แค่นี้จริงๆ เป็นร้านค้าของคนแคระนะคะ อุ้ย แต่เราอยากได้อันนี้อ่ะ ซื้อเลยดีกว่า แล้ว แค่นี้ แค่นี้เหรอ โอ้โห โอเค หลังจากที่เรามาดูแล้วนะว่าคนแคระเนี่ยเขามีอะไร ก็คือเขาเป็นพ่อค้านั่นเอง เขา ขายของอยู่ใน โอ้ย ผิด ไปผิด ไปผิด ไปเท้า เขาขายของอยู่ในเหมืองนี้นะคะ ซึ่งการที่เราอ่ะจะเปิดเข้าไปหาเขาได้เนี่ย เราก็ต้องใช้ นี่ ใช้ ที่ขุดนะคะ ที่เจาะหิน น่าจะเป็น ที่เจาะที่ทำด้วยทองนะ ทองคำขึ้นไปเพื่อจะเจาะได้ แล้วเรามาดูซิแท่นที่เราอ่านไม่ได้เมื่อสักครู่เนี่ย มันจะอ่านได้ยัง อ๋อ นี่ไง มันอ่านได้แล้ว ซึ่งเนื้อหาจากศิลานะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้คู่มือแปลภาษาจากภาษาคนแคระมา เขาบอกไว้ว่า ยืนอยู่ระหว่างเสาหลักทั้งสามกับของขวัญที่ ล้ำค่า ดุจท้องฟ้า แล้วก็สายรุ้งที่หลอมมาจากแผ่นดิน ไม่ใช่ทะเล จากนั้นเนี่ยกาแล็กซี่จะฟังเสียงร้องของคุณ เสียงร้องของคุณ นี่หมายถึงหินที่มันเป็นหินสายรุ้งหินที่เราได้มาอันนี้แน่เลย นี่ทุกคน นี่เราไปได้หินนี้มา ซึ่งหินเนี่ยถ้าเราได้มาถือว่าโชคดีมากๆนะคะสำหรับมือใหม่ แสดงว่าเราต้องเอาหินเนี่ยไปวางบนแท่น ตรงทะเลทรายแน่เลย เสาทั้ง3ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปทะเลทราย แล้วก็นำหินสายรุ้งไปวาง ไม่ใช่สิ เราจะเอาไปชูระหว่างเสาทั้ง3เสาดูซิว่า มันเนี่ยจะให้อะไรเรา นี่ ซึ่งคำตอบทุกคนน่ะน่าจะรู้ดีอยู่แล้วแหละว่า มัน ได้อะไรมา ซึ่งที่มาที่ไปของมันเนี่ยก็ มีความเป็นมาคือตรงนี้แหละ ถ้าเราอ่านคัมภีร์ของคนแคระได้เราจะรู้ว่าที่มาที่ไปของการที่เราอ่ะจะนำหิน ไปชูบนแท่นตรงนี้เนี่ย มันเป็นมายังไงนะคะ นี่ แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ชูหิน ปั๊บ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน อ๋อ เมื่อเราชูกาแล็กซี่จะได้ยินเสียงร้องจากเรา หลังจากนั้นเราก็จะได้ดาบกาแล็กซี่มานะคะ เขาบอกว่าไอหินก้อนเนี่ยเปลี่ยนจากหินมาเป็นดาบนะคะ ว้าว สุดยอดเลย แล้วพลังของมันเนี่ยก็ยิ่งใหญ่มาก ดูสิ โอ้โห damage 60 ถึง 80 เลย ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราเนี่ยรวบรวมคัมภีร์ทั้ง 4 คัมภีร์นะเพื่อไปแลกคู่มือแปลภาษาที่พิพิธภัณฑ์นะคะ และตอนนี้เราก็สามารถพูดคุยกับคนแคระได้โห ยาวปือพูดปรือเลยนะคะ พูดคล่องกันเลยทีเดียวเชียว และทีนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสได้หินสายรุ้งแล้วก็นำหินสายรุ้งเนี่ยไปวางระหว่างเสาทั้ง3แล้วก็ได้เป็นนี่ดาบกาแล็กซี่มานะคะ นี่โชว์นี่โอเค คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร จะเป็นคลิปแบบไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย